เอาเพชรพารวยสวัสดี พี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผมที่มาตามแนวทาง รัฐบาลไทยช่างคมกันต่องวด เขาเลขวิ่ง เขาศูนย์ เขาตัวเน้นพร้อมบ่คิดบ่ฝันว่าเลขศูนย์อื่นนี่ขั้นศูนย์อื่นนี่ได้แม่นบ่แม่
ได้แล้วเนาะ
อันจังไดจะมาออกศูนย์ศูนย์
ศูนย์หนึ่งแหม
อืม บ่ขั้นศูนย์อื่นสิได้อยู่เดิเนาะ
ศูนย์สามศูนย์ ได้เพิ่นนี่
เออ
สิบตัวพุ่น
ปาด แม่ว่าขั้นศูนย์นั่นสี่ศูนย์ห้าสิได้มันบ่ โอ้มันมาออกออกศูนย์ศูนย์หน่อยคนสิถือเลขเบิ้ลเนาะ
บ่มีดอก
ฮะอย่าว่าหน่อยแม่นบ่แม่ บ่มีอือ อ่ะพอสร้างหวัดดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาตามกันต่องวดรถพอสร้าง
ครับผม
เข้าหรือผิดกะให้รถ
ไงคือเขาผม
อืม พี่น้องเฮา เอฟ ซี คอมเมนต์กับคอมเมนต์ สร้างสรรค์มวลๆเด้อพี่น้องมันบ่เข้าเฮ็ดจังไดได้
อืม
มันเข้าติดต่อจากงวดพอสร้างสี่สิบ
สามสามครับ
สามบ่
ครับ
เขาติดต่อกันสามงวดก็เข้าบนเข้าล่างพร้อมแม่นบ่
ครับ
มันก็ไม่ผิดไม่ถูกเนาะ
ครับผม
เข้ามาสามงวดนั่นบ่ งวดที่สี่หลุดนี่แต่เลขวิ่งบ่หลุดเด้เห็นบ่
ครับ อืม
เข้าตัวเน้นพร้อมบ่แม่นบ่
อื ม
เข้าตัวเน้นพร้อมเด้ศูนย์น่ะนะ
ครับผม
นี่ซอนี่ก็เอามาเป็นถุงรถ
<laughs>
เข้าตัวเน้นเข้าศูนย์ตัวเน้นเนาะ
ครับ อ่ะมาแล้ว
อืม
จัดให้เลย
คัดออกศูนย์หยังก็ได้จังได้จะมาออกศูนย์ศูนย์
อืม
โอ้ยก็เจ้าซื้อศูนย์หนึ่งก็บ่ฮอดศูนย์เก้าเนาะ
เลขไปเอาแห่ก็ยังบ่ซื้อเด้อ ไปเอาได้แปดศูนย์ศูนย์
โอ้ยพอเอ้ย
เอาอีหลีแม่อีหลีเด้สองงวดแล้วเด้
อ่า
นี่
งวดก่อนไปเอาได้อัน งวดก่อนไปเอาได้อันสาม เก้าห้ามันออกห้าเก้าอันบ่
อ่า
งวดมาได้หันไปเอาได้แปดร้อยได้แปดศูนย์ศูนย์ยังบ่ซื้อ ให้ไปซื้อได้ศูนย์ศูนย์ โอ้ย ไปเอานั่นไหมไปเอาอยู่วัดบ้านผือไหม งวดก่อนได้ แต่แต่บ่ได้ลงคลิปนะ บ่ได้ลงคลิป ยัน เอฟ ซี เพิ่นว่าให้
อืม
ราคาเลขบ่เข้าเพิ่นสิว่าให้
อืม
เลขที่ไปเอานั่นมันเลขเลขกันคนอื่น
พอสร้างได้สุ่มปลาก็ซื้อมา
ครับผม
สมป่ามาใส่
สุ่มปลาซื้อ
ซื้อใส่
เอาซื้อไว้ ก็หมอค่ะ
สามตัวรอ
ไปยังวันดีวันดีไปยัง
อัน
สวัสดีครับเอามาเส
โอ้ลูกชายก็จะเป็น
เดือนเดือน
ไม่ต้องเทียบ
ยังเขาพอเนาะ
เดือนเดือนสิบเอ็ดบ่ครับ
บัดนี้ก็เดือนสิบเอ็ดแล้ว
ครับ
เขียนหนึ่งทับสิบเอ็ดโลด
อ่า
เดือนหน้ามันอัน อันอิหยังก่อนล่ะเฮ้ออันก็อิหยังก่อนล่ะพฤศจิกาบ่
พฤศจิกา
ครับ
อ่าพฤศจิกา
ว่ารัฐบาลคือว่าสิออก ใบละเก้าบาทออก
ว่าเออแม่นรัฐบาลเพิ่นสิออกบาทละยี่สิบบาทนี่เฮาบ่ต้อง ไปคิดยากบาทนี่
บ่ต้องขึ้นยากเลขอัน
แม่นบ่ต้องคิดยากเลขอัน บ่แม่นหนึ่งพฤศจิกานี่บ่เพิ่นสิออกมาให้ให้เฮาซื้อ
วางสั่นล่ะ
รัฐบาลใบละยี่สิบบาทน่ะ
เออ
สบาย
สบายละบาทนี่ เจ้ามืออัน
อืม
หดไว้ละรับรองว่าหด
มีการอั้นเขาอยู่มาคมใต้ดิน
อ่าเลขบ่มีอัน
เขาจะมาออกมาคมใต้ดิน
อ๋อ โอ้ยลืมเปิดกล้อง
เนี่ย
เอาเอารถพอสร้างเขียนไปต่อเลยว่าเป็นหยัง
ว่า แล้วแล้วเด้
โอ้ยเขียนเร็วจวดเลย
ว้า
เอา
หยัง
เอาเลขเลขวิ่งสองกับสามบาทนี้ คู่งวดคือเขียนเลขเลขประกบอยู่สั่น
โอเลขติดว่าอยู่ว่ามันขาดหยัง
เออ เออคือเร็วแถวสันนี่
<laughs>
อันเขียนใส่ข้างล่างไม่ก็ได้
เออว่าอยู่ว่ามัน
อันเขียนอันนี้น้ำแน่นี่เพราะว่ามันบ่ได้แปดนาทีบ่ได้เด้
เออว่ามันขาดหยังหั่นดอก
เออเริ่มกดกล้องพร้อมหมดแล้ว
เออ
โอ้ยเอาเอาไม่แน่มันบ่ออก เอาไม่แน่เอาสีนี่ก็ได้นี่ หลายอยู่บ่ออกตัวนี่
บ่ อ้าว
เลขติดเอาในก้อนเขียนสองกับสามก้อนตัวจะว่าบอก
นี่ดิ
เอาไว้ข้างเทิงเลยบ่
ครับวิ่งอยู่เทิงแต่ว่าผมลืมเลขติด
เลขผมเลขผม เลขประกบไว้ล่างเลยบ่
อืมอ่า
หก โอ้ย เลขหกนี่บอนเพิ่นสัมปทานนะบ่ โอ้ยเลขอิหยังมาหกกระดอกกระเดียมพันได้หนีอยู่
สัมปทานแล้ว
สามหมวดแล้วเนาะ
มองเหนียวไอ้ใส่เลข
โอ้ยสามอย่างใดนี่งวดนี้งวดที่สี่ เอา กะ หกศูนย์หก
อืม
แล้วก็หกหกสองแล้วก็ หกหกห้าเด้
อืม
บัดนี้ก็ยังมาอีหยัง
ยังเก้าหกสอง
เก้าหกสองอีก เพิ่นสัมปทานไว้แล้วเด้เดี๋ยวนี้บักหกเดี๋ยวนี้ อืมเพิ่นประมูลไว้แล้ว บ่หนีเราบักหกน่ะ
สามตัวว่าท่านใดนะครับ
โอ้สามตัวยัง
ครับผม
ตัวกันคือเก้าสาม
นี่เด้ กันตัวนี้
โอ้กันมันกลับหัว
ครับ
โอ้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับเด้อ มีตัวใดแน่ล่ะพ่อสร้าง
วิ่งสองกับสาม งวดประจำวันที่หนึ่ง หาจับจองลอตเตอรี่เลยครับ
เอานี่
เก้าสาม
หืม
เก้าสาม
พอสร้างมาเก้าสามหมด
ครับผม
มันบ่ว่าสั่ง
โมหมันครับ
มันจังใดเลขมันออกศูนย์ศูนย์ไปไปถือ
ศูนย์ศูนย์
ถ้าวิ่งตัวใดคือออกถึงศูนย์
ไอจับคู่ก็
วิ่งศูนย์
สองหกสองเจ็ด
ไหนโอ้ย
สองแปดสามแปด สามหก
เจ้าก็ไอ้คือข่อยเนาะ
สามเจ็ด
อืม
ไอไอไอโฟนสิเบิด
พอสร้างมักหลักสามได้ครับ
เพราะว่าเน้นที่สาม
ครับผมหลักสาม
เลข
มันเป็นตาข่อย
เลขวิ่งเลขประกบบ่มีเก้าเป็นหยังคือมีเก้าสาม
กะขีดมาอีกตัวหนึ่งเด้
กันเราก็สร้างเนาะนี่เนาะ
ครับ
กันบอกหัวมันปิ่นปิ่นเผา
ปีนหัว
อืม
อืมมันจะเป็นคือเลขแล้ว
อืม
อืม กะต่อมาอีกตัวหนึ่งก็ได้นี่เก้า
อืม
อืมถ้าอยากได้สี่หาง
แต่ตัดออก
ครับ
เราหลายหลาย
ครับผม แต่ ตัวนี้มีสิทธิ์ดังมากเลยครับ
เก้าสามนี่
ครับผม
พาดเด็กออกพันพอสมองพอสร้าง
เก้ากับหกบ่หกกับเก้าอยู่นี่ล่ะ
เอา
แม่น
บ่ไปไส
เห็นว่าผมผมเกินสิบเจ็ดไว้งวดนั้น
บ่ อันบ่แม่นบ่แม่นเก้าหลักร้อยมันสิมาอยู่สิบหน่วยบ่บาดนี้
บ่ว่าแล้ว
อ่า
อืม
ครับผม ตัวนี้หาลอตเตอรี่เลยครับ มีเปอร์เซ็นต์กัน
เก้าสาม
ครับผม
เก้าสามสามเก้ากลับตัวน้ำเนาะ
ครับผม
ทุกตัวน่ะบนล่างไปกลับ
ครับของผมต้องกลับตัวอยู่แล้ว
มือแรกนี่เขาก็
ครับผม
มือแรกเขาก็เบิ่นเบิ่นเหล้ากันบ่
ครับผมเย็นนี้ช่างผมเจาะลาวให้สองตัว เอาตำล่าน้อยนี่ละ
อันนี้เหล้าบ่นี่
ลาวครับนี่
บ่ได้เอามา
อ่า เบิ้งอยู่นี่กับเบิ้งนี่
อืม
ถ้ามีผู้เบิ้งคลิป อ่า
ห่วยเบิ่งเด้อ
อ่า
เหล้า
ครับสร้างคุ้มเจาะให้สองตัว
เจาะเจาะตัวใดศูนย์สี่
ศูนย์สี่กับเก้าหก
กับเก้าหกอืออันนี้คือเหล้าเนาะ
ครับผม
โอ้ได้เขียนไว้อยู่ว่าเหล้านี่
ครับนี่
เออเขียนว่าเหล้าอยู่
ครับผม
แต่ว่า เอฟ ซี แต่ว่าสวเพิ่นบ่ใครเห็นเด้
โอ้ <laughs> เพราะว่าตำราบ่ใหญ่เด้ อันนี้มัน ตัวนี้ติดกระเป๋าผมตลอดเพราะว่ามีคนถามเอาน้ำทางนะผมก็จกเขียนให้
รถบักโลมันยิ้ม
อืม
ครับผม
ใส่
เขียนว่าเหล้าอยู่
ครับ
โอ้ก็บ่แม่นหรอกแม่
อันนี้คือเหล้าเนาะใบน้อยๆนี่คือเหล้า
ครับผมผม
ใบใบใหญ่นี่คือไทย
เย็นนี้เจาะให้สองคู่
มันมายิ้มใส่
อืม
เก้าหกกับศูนย์สี่
โอ้ย
อ่า
ปกป้องเอ้ยปกป้อง
เพราะว่า หกสอง เล่าต้องอันอยู่แล้วมือแรง
หกสองกับอันศูนย์ศูนย์
ครับผม
อืมเลขเหล้า
ครับ
เอารัฐบาลไทยพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ
ครับผมอ่า
มักชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่ อันนั้นก็มีมาเนาะแม่เนาะอีหยังก่อนเอ่อเพิ่นเฮ็ดหวยหยังรัฐบาลไทยหวยสองสองตัวสามตัวเนาะ
แม่น
เออสองตัวสามตัว
ครับ อืม
มี
สองตัวสามตัวใบละเก้าบาทว่าซั่น
อ่าใบละยี่สิบบาทได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สนับสนุนรัฐบาลเฮา
ครับ
เออคันผู้ใดทุนหน่อยก็เอาเพิ่นสิเฮ็ดออกมาให้แล้วล่ะ อ่านั่นของเก่า
ครับงวดที่แล้วก็ถือจอถืออยู่ครับ
อ่า
แต่ว่า ประคบครูพ่าย เอฟ ซี ปีนเผาไป
บ่ได้คันเลขมันบ่เบิ่นมันคันเลขบ่เบิ่นนี่มันเฮ็ดไงก็บ่บ่พลาดแน่นอนบ่
<laughs> เออ ครับผม ผมมักหลักหนึ่งกับสิบหกกับสิบเจ็ด
อันนี้บอกว่าแรงทาง
เออ มือแรงใบนี้ครับมือแรง
บ่บ่พี่พี่ อันเลขลาว
เหรอ
ครับผม
ที่เพิ่นฉีดแดงไว้นะ
อืม
อืม
ซื้อกุ้งมาติ
สู่กันต่อไปครับ เอฟ ซี
แม่นตามกันไปเรื่อยๆเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม ครับผม
ตามไปกันเรื่อยๆอย่าทิ่มกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเลขพ่อสร้างเข้ามาสามงวดสี่งวด
<laughs> ครับ ครับ
มันหลุดงวดเดียวแต่เลขวิ่งบ่หลุดเด้เลขวิ่ง
ครับ
สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังที่เข้าตัวเน้นพร้อมแม่นบ่
ครับผม
เออเอาเลขเข้าสามงวดหลุดเดียวงวดตัวเดียวอย่าทิ่มกัน
อ่า
อืมอย่าไปอย่าทิ่มตามกันตามพ่อสร้างไปเรื่อยเนาะ
ครับ ถ้าบ่มักผมจับคู่กะ
เออ อืม
หามาใส่สองกับสามได้เลยครับ
หามาใส่สองกับสามก็ได้
ครับผม
ก็ครึ่งงวดวันหนึ่งเห็นบ่หั่น
ครับ แต่ตัวนี้ผมก็แยกออกมาจากนอกชุดนั่น
อืม
ตัวหนึ่งเอามาเป็นตัวกัน
พอสร้างวาอยู่
ครับ
พอสร้างวาอยู่คันบ่มักนี่หามาใส่ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
พี่น้องเฮาสิถือว่าล่ะกี่หามาใส่ <laughs> ศูนย์ศูนย์ติให้ศูนย์มาแล้วเอาศูนย์มาใส่อีก
เออ เออ ครับ
อืม
ถ้าวิ่งลูดคือเล่าได้อยู่แล้ว
เออเออ เออคันคันหลุดขึ้นเล่าได้อยู่
<laughs> เออ ครับผม
นะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
ครับ
มันมีนั่นพร้อม
เออ
มีทั้งใบละยี่สิบบาทของรัฐบาลไทยบาทนี่ง่าย
ครับ
บ่ต้องบ่ต้องย่านเลขกันเลขอันเนาะพอสร้าง
ครับ
คันบ่คันบ่คันผู้ใดทุนหน่อยจังซี่เฮาก็ทาเอาตัวนั้น
ครับ
เพิ่นต้องออกมาให้เฮาซื้อล่ะ
เออ
อันใบละยี่สิบแม่นบ่แม่
แม่น
อ่าใบละยี่สิบบาทนั่นน่ะมีสองตัวสามตัวเพิ่นให้พร้อมดีแม่นบ่
สองตัวสาม
สองตัวสามตัวแล้วก็มีตัวพร้อมดีเพิ่นให้เลขตัว
เออมีมี
อ่ามีเลขตัวพร้อมดี อืมรัฐบาลมันเฮ็ดออกมาใหม่นี่
ครับ
นี่ล่ะวันที่หนึ่งอันพฤศจิกานี่
สิเฮ็ดคือแต่เก่า
เออสิเฮ็ดคือแตะเก่าคือรัฐบาลรุ่นเก่านะ
ครับ
เนาะ
ว่า
ง่ายเด้ แม่น
ใต้ดินมันบ่ฟังเด้ใต้ดินมันอัน
แม่น
เจ้าเฮ็ดมัน
บัดนี้คันรัฐบาลเฮ็ดออกมาจังซี่เจ้าหาเอาแล้วล่ะบัดนี้ เอ้ยเจ้าสิลดรายได้ของเจ้าลดแล้วแม่นบ่
ครับผม
เนาะพ่อสร้างเอ้าพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ครับ
รัฐบาลบ่อันเนาะ
ให้พี่น้องโชคหมานกันเนาะ
ครับผม
มันหมานเด้อพอเอ้ย
ครับ